ก็เรียกเป็นบล็อกธรรมดานะครับ แต่พิเศษตรงที่ว่า ต่อโค้ดนะครับสามเหรียญนี้นะครับ จะต่อโค้ดสวิศรุตนะครับ ตรงนี้นะครับ โค้ดสวิศรุตคือโค้ดอะไรมายังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโคคุย.โวเรื่องพระเครื่องอีกหนึ่ง EP นะครับ กับช่วงแนะนำวิธีดูพร้อมแบ่งปันพระแท้นะครับ EP นี้ก็มีเหรียญดีๆ มาแบ่งปันกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ เป็นทำเนียบเหรียญรุ่นต้นๆเลยนะครับ แล้วก็พิเศษตรงที่มีต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดหายากนะครับอาจจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ต่อโค้ดอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นทำเนียบเหรียญนะครับ เป็นทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ เป็นรุ่นที่ 17 นะครับ เป็นรุ่นที่ 17 พ.ศ. 2514 นะครับ ก็เป็นเหรียญยุคต้นๆของพระอาจารย์ฝั้นเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับเขาเรียกพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนั่งเต็มองค์แบบนี้นะครับ ข้างหลังเป็นบาทนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้รุ่นที่ 17 นี้นะครับ แยกเป็นนะครับ แยกเป็น 3 พิมพ์หลักๆนะครับ พิมพ์ นิยมสุดก็จะเป็นเขาเรียกหน้ารุ่น 9 นะครับ เป็นเหรียญเหมือนเหรียญรุ่น 9 เลยนะครับ จะกะลายทองแล้วก็ต่อโค้ดดอกจันไว้นะครับ เหรียญรุ่นนั้นก็พิมพ์นั้นก็ ราคาหลักพันไปปลายถึงหมื่นแล้วนะครับ ถ้าสวยๆนะครับ รองลงมาก็เป็นพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์แบบเหรียญแบบนี้นะครับ แต่เป็นข้างด้านหน้านี่จะเป็นพิมพ์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ นั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับ ข้างหลังก็จะเหมือนกันกับพิมพ์นี้นะครับ นี่นะครับ เป็นบาทนะครับ แล้วก็ พิมพ์นี้นะครับ พิมพ์นี้ก็ยังแยกเล่นกันเป็นหลายบล็อกอยู่นะครับ เช่นนิยมสุดก็จะเป็นเหรียญแจกกรรมการนะครับ เป็นพิมพ์แบบนี้นะครับ แต่ไปกะลายทอง แล้วก็ต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดเขาเรียกโค้ดกรรมการนะครับ เป็นโค้ดดอกจันนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนั้นก็นิยมสุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็นเขาเรียกบล็อกหูขีดนะครับ บล็อกหูขีดนิยมนะครับ บล็อกหูขีดนิยม มีบล็อกวงเดือนนะครับ มีบล็อกธรรมดานะครับ เหรียญรุ่น 17 ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่3เหรียญนี้พิเศษนะครับ เป็น เหมือนจะมีวงเดือนนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นวงเดือนเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นบล็อกวงเดือนเขาจะดูตรงนี้นะครับ จะมีวงเดือนตรงนี้ อันนี้ก็มีหน่อยๆนะครับก็เรียกเป็นบล็อกธรรมดานะครับแต่พิเศษตรงที่ว่า ต่อโค้ดนะครับสามเหรียญนี้นะครับจะต่อโค้ดสวิศรุตนะครับตรงนี้นะครับโค้ดสวิศรุตคือโค้ดอะไรมายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ โค้ดสวิศรุตนี้นะครับไม่ใช่โค้ดของทางวัดนะครับไม่ใช่โค้ดของผู้สร้างตอกไว้นะครับแต่เป็นโค้ดเขาเรียกโค้ดของร้านทองนะครับร้านทองสวิศรุตซึ่งร้านทองนี้ก็ตั้งอยู่แถวอยู่ในกรุงเทพนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ แกก็เป็นลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ลูกหา ของพระอาจารย์ฝั้นนะครับลูกศิษย์สายตรงแล้วก็เป็นลูกศิษย์หลายเกจิอาจารย์นะครับในสายกรรมฐานนะครับสายวัดป่านะครับพอแกเช่าหาบูชานะครับหรือว่าได้รับแจก มาจากหลวงพ่อนะครับแต่ว่าอาจารย์นั้นๆนะครับแกก็จะนำมานะครับแต่ละรุ่นจะนำมาตอกโค้ดของแกไว้นะครับนี่นะครับจะตอกโค้ดสวิศรุตของแกไว้ตรงนี้นะครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับหลายเกจิอาจารย์เหมือนกันนะครับที่เห็นโค้ดสวิศรุตแบบนี้นะครับไม่ใช่แต่ของพระอาจารย์ฝั้นนะครับของหลวงปู่ขาวหลวงปู่ตื้ออะไรนี้ก็ เคยเห็นนะครับโค้ดสวิศรุต พอแกได้เช่าบูชา มาจากวัดนะครับแล้วแกก็มาตอกโค้ดไว้นะครับน่าจะเพื่อยืนยันนะครับว่า ได้รับได้เช่ามาจากวัด เป็นพระแท้นะครับเป็นพระแท้จริงๆนะครับ ก็เลยตอกโค้ดของตัวเองไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้ถ้าไม่ใช่พิมพ์กรรมการนะครับก็จะไม่มีตอกโค้ดนะครับแต่เหรียญนี้ได้ตอกโค้ดสวิศรุตไว้นะครับนี่นะครับ ก็ เป็นเหรียญที่หายากพอสมควรนะครับถ้าตอกโค้ดแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น โค้ดกรรมการหรือโค้ดสวิศรุตนี่นะครับ นานๆจะเจอทีนะครับแบบนี้นะครับสำหรับการเช่าหาบูชานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีหลายบล็อกอยู่นะครับ พิมพ์นี้ก็มีหลายบล็อกบล็อกนิยมหูขีดบล็อกวงเดือนบล็อกธรรมดานะครับตรงนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับแต่พิมพ์ทรงก็คล้ายๆกันนะครับพิมพ์หน้านี่นะครับ เอาดูบล็อกธรรมดาอันนี้นะครับ แต่ที่ต้องดูไม่ว่าจะเป็นบล็อกอะไรก็นี่นะครับ บัวนี่นะครับดอกบัวรอบๆนี้ต้องติดคมชัดนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ด้านหลังนี่ดอกบัวพวกนี้ต้องติดคมชัด ตรงนี้ต้องมีเส้นนะครับต้องมีเส้นวิ่งต้องมีเส้นตัดนะครับนี่นะครับเส้นขอบ สำหรับบาทเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะบางทีก็จะเห็นเป็นบาทตรงนี้นะครับจะยุบนะครับ เกิดจากการปั๊มนะครับแล้วก็ พื้นผิวด้านหลังก็จะเป็นเส้นเสี้ยนรัศมีวิ่งนะครับอันนั้นก็จะเห็นเยอะเหมือนกันนะครับ เกิดจากการปั๊มนะครับเกิดจากแม่พิมพ์นะครับแต่สามเหรียญนี้นะครับไม่ยุบนะครับสวยๆนะครับนี่นะครับ พิมพ์หน้านะครับพิมพ์หน้าถ้า ส่องลงไปนะครับส่องดูนะครับก็จะเห็นเป็น ดวงตาทั้งสองข้างนี้ครับจะเห็นเป็นรอยยุบเป็นยุบลงไปนะครับเป็นเบ้าลงไปนะครับเม็ดในตานะครับทั้งสองข้าง จะเป็นยุบลงไปนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ พิมพ์หน้าก็จะลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับจำพิมพ์หน้าไว้ด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับหน้าตาจะแบบนี้นะครับ ลงมาข้างล่างนี่นะครับเส้นคอนะครับเส้นคอตรงนี้ก็สำคัญนะครับ นี่นะครับเส้นคอจะเป็นเส้นแท่งๆใหญ่ๆนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับเส้นคอ นี่นะครับ นี่นะครับ รายละเอียดนะครับความคมชัดของเส้นสายต่างๆนะครับเส้นริ้วจีวรนะครับสังกติ นะครับนี่นะครับ ถ้ามีโค้ดสวิสรุตโค้ดนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ ลักษณะตัวโค้ดนะครับจำให้แม่นนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ โค้ดสวิสรุตนะครับ ถ้ามีโค้ดต้องจำโค้ดสวิสรุตให้แม่นนะครับ นี่นะครับ ลักษณะโค้ดต้องแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หน้านะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับที่ว่านะครับดอกบัวรอบๆนี่ครับ ต้องติดคมชัดนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับพิมพ์ทางด้านหลัง เส้นตัดตรงนี้ต้องมีนะครับขอบตัด นี่นะครับแบบนี้นะครับ ดอกบัวพวกนี้ก็จะติดคมชัดนะครับ นี่นะครับ บาทนะครับถ้าเป็น แบบไม่ยุบมันนี้ก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ เส้นสายอะไรคมชัดนะครับนี่นะครับ บาทกาน้ำนี่นะครับ เส้นนี้มีนะครับ จะมีเส้นวิ่งขวางอยู่นะครับเนี่ยนี่นะครับ เส้นนี้จะมีนะครับ นี่นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับเหรียญ รุ่นที่17นะครับ3วงนี้จะเป็นแบบคล้ายๆผิวไฟสวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่นะครับ โค้ดสวิสรุตทั้ง3เหรียญนะครับสวยทั้ง3องค์เลยนะครับนี่นะครับรุ่นที่17พระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับผิวไฟสวยๆทั้ง3องค์นะครับต่อโค้ดวิสรุตแบบนี้หายากนะครับ ท่านใดที่ชอบนะครับทักเข้ามานะครับทักเข้ามาราคาแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายคลิปก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้จนจบคลิปนะครับก็ดูแล้วชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ